ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีกับบอนสีสวยๆ อ่า เช้าเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้ป้านันมาทำบอนสี อ่า ทำคลิปให้เช้าวันจันทร์ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันงานหัวนะคะ งานหัวอีกแล้วนะคะ กำลังขึ้นเรื่อยๆนะคะ ป้านันช่วงนี้ก็จะไปปล่อยเป็นงานหัวนะคะ เพื่อนๆจ๋า บอนหัวสวยๆ ใครอยากเอาไปทำฟอร์มกอ ก็จัดได้เลยนะป้านันจะรีวิวให้แค่อย่างละต้นนะคะ เพื่อนๆท่านใดถ้าต้องการ สอง สาม ต้นหรือ หก ต้น แต่ละอย่างก็บอกป้านันได้นะ ป้านันก็จะคัดให้นะคะ ต้นใกล้เคียงกันเท่าๆกันนะคะ เพราะว่ามันมีอยู่หลายแปลงอยู่ แต่ป้านันจะพูดแค่อย่างละต้นให้เพื่อนๆนะคะ มีเป็นงานหัวนะคะ เพื่อนๆจ๋าน้องได้ผ่านการยุบมาแล้ว หัวก็เริ่มต้นที่นิ้วโป้งขึ้นไปนะคะ นิ้วโป้งขึ้นไป อ่า ถ้าแต่บอนบางตัวที่ว่า อ่า เขาเรียกอะไร ที่ว่าหวงหน่อหวงหัวก็จะมีน้อยนะคะ เดี๋ยวป้านันจะบอกว่าต้นไหนที่ว่าพันธุ์ไหนที่ว่าหัวเล็กกว่านิ้วโป้งมันก็จะมีไม่กี่อย่างนะคะ เพราะป้านันจะเลี้ยงบอนที่เป็นบอนบ้านๆบอนโบราณนะคะ จะเป็นทนกับอากาศข้างนอกได้ดีมากนะคะ ไปเลี้ยงแบบธรรมชาติธรรมชาติเราได้ดีมากเลย ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกับบอนสีสวยๆเช้าวันพุธนะคะ วันนี้เป็นวันพุธที่ห้าเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้ป้านันก็จะมาแบ่งปัน อ่า ความงาม แบ่งปันบอนสีงานหัวนะคะ งานหัวราคาแบบเบาๆ โปร สามสิบเก้า บาทนะคะ โปร สามสิบเก้า บาท ค่าส่งเหมาเหมา ห้าสิบ บาทนะคะ ค่าส่งเหมาเหมา ห้าสิบ บาท อ่า ห่อตุ้ม ห่อตุ้ม ส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้นะคะ ได้ทั้งโอนและปลายทาง เพื่อนๆท่านใดชมคลิปแล้วนะคะ ถูกใจต้นไหนต้นอะไรนะคะ สั่งได้เลย ค่าส่งเหมาเหมา ห้าสิบ บาท ห่อตุ้มนะคะ กี่ต้นก็ได้ แล้วแต่นะคะ หรือจะเอาแบบ อ่า อย่างละสาม อย่างละสอง แล้วแต่ถนัดเนาะ ถ้าใครจะเอาไปทำฟอร์มกอ หรือว่าจะเอาไปผ่าทำจำนวนก็คือได้เลยนะคะ น้องมีหัวแล้ว คือเขายุบจากกระถาง อ่า สี่กระถางหก ป้านันก็พอเขาทิ้งใบ ป้านันก็เคาะเอาหัว คว่ำเอาหัวมาปลูกใหม่ลงแปลงเลยนะคะ ลงแปลงเอาใบก้ามปูลงแปลงเลย อันนี้ก็คือแบบ ถอนห่อตุ้มไปนะ เพื่อนๆจ๋า มีหัวทุกต้นนะคะ มีหัวทุกต้น ใครจะเอาไปทำจำนวนไปผ่าทำจำนวนได้เลยนะคะ บางต้นก็มีหน่อไปนะคะ บางต้นก็มีแค่ไปก้านเดียว แต่หัวก็คือไปไปผ่าได้ ถ้าใครอยากไปทำฟอร์มกอก็สั่งได้เลย จะเอาอย่างละกี่ต้นนะคะ แต่บางอย่างป้านันก็มีต้นเดียว เดี๋ยวป้านันจะกำกับเนาะว่ามีต้นเดียวนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยวันนี้สามสิบเก้าบาททุกต้นทุกอย่างทุกกระถางนะคะบอนบ้านๆบอนโบราณโบราณเราเนาะแต่นางสวยนะคะเพื่อนๆจ๋านางก็สีสันสวยแล้วก็เลี้ยงนอกตู้แบบสบายๆนะคะไม่จำเป็นต้องมีตู้เนาะหนึ่งใช่เออมันคืองานหัวสองมันข้ามมาได้หนึ่งปีแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋ามันมันแบบมีความแข็งแรงต้านทานได้แล้วนะคะบอนเก่าบอนโบราณเราเลี้ยงนอกตู้ได้แบบสบายๆกันเลย อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะต้นแรกกันเลยนะ ต้นแรกป้านันเอาให้อันนี้เลยอันนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองอ่าต้นนี้นะคะหนึ่งมีหลอดหลอดที่สองออกมาแล้วกำลังผึ่งนะคะนี่ต้นอ้วนๆนะคะห่อตุ้มให้ไปนะสามสิบเก้าบาทเอาต้นแรกนะคะ อ่าต้นต่อมานะคะต้นต่อมาอ่าแล้วก็จะเป็นอ่าต้นนี้อ่าเป็น นางไหมอ่าป้านันให้เป็นไปเป็นนางไหมนะคะให้ไปเป็นนางไหมอ่านางไหมนะคะ มีป้ายแดงๆอยู่นี้นะ อันนี้จะเป็นบอนเก่าบอนโบราณป้านันก็ลืมชื่อนะคะอ่าโผล่มาหนึ่งใบนะคะ จุดดอกสวยพื้นใบสีเขียวเม็ดสีแดงกระจายนะคะนี่เม็ดสีสวยอยู่นะ สวยๆกันเลยนะคะอ่านี่ก็จะเป็นบอนบ้านๆอันนี้จะเป็นหงสุวรรณอ่าหงสุวรรณแคปได้แคปนะคะถ้าแคปไม่ได้ก็จดชื่อนะคะจดชื่อบอนให้ป้านันเลย จดชื่อมาเอาอย่างละกี่ต้นอันนี้จะเป็นเจ้ากรุง เดนมาร์กนะคะอันนี้จะเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กนะ ต้นนี้นะคะต้นนี้จะเป็นพระลักษณ์นะคะต้นนี้จะเป็นพระลักษณ์นี่บอนโบราณโบราณเราเลยนะพระลักษณ์นะคะ ดูต้นนี้สีปราดสวยเพื่อนๆจ๋าสีปราดแดงมาเลยสีปราดน้องเป็นชื่อว่าสีปราดนะคะแคปได้แคปนะอันนี้จะเป็นมนสวรรค์ นี่มนสวรรค์นะคะ นี่จะเป็นกาบนาคราชนะคะเป็นบอนกาบนะ บอนกาบนาคราชนะคะ อ่าต้นนี้สีชมพูอ่าต้นต้นเตี้ยๆหน่อยนะเพื่อนๆจ๋านี่เตี้ยกว่าเขาเลยแต่สีเขาหวานนะ สีเขาหวานอ่าสามสิบเก้าบาทนะคะสามสิบเก้าบาทอันนี้น้องมีชื่อว่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว มงกุฎเพชรนะคะมงกุฎเพชร อันนี้จะเป็นสีสองรักนะสีสองรักนะคะมีมาใบเดียวนะคะเพื่อนๆจ๋าเพิ่งป่งขึ้นมาใบเดียวนะใบเดียวก็สวยได้แล้วนะคะ ใบเดียวก็สวยได้แล้ว มาแปลงนี้กันเพื่อนๆจ๋าแปลงนี้รู้สึกว่าจะเป็นไก่นะคะไก่สุดสงวนป่งขึ้นมาเยอะเลยนะคะคลิปนี้นะคลิปที่แล้วไม่พอกันนะคะเพื่อนๆจ๋าคลิปนี้ป่งมาเยอะแล้วนะนี่ไก่สุดสงวนนะคะไก่สุดสงวนอ่าต้นนี้มีสองใบแล้วนะ อ่านี่นะคะมีหลายต้นอยู่นะอันนี้จะเป็น อ่า ไม่ใช่นี่อันนี้จะเป็นไก่ราชาวดีเพื่อนๆไก่ราชาวดีปานันสับสนเรื่องชื่ออันนี้จะเป็นไก่สุดสงวนอ๋อโผล่มาใบเดียวโผล่มาใบเดียวนะคะ ไก่ราชาวดีเยอะนะเพื่อนๆจ๋า อันนี้จะเป็นไก่ฝรั่งอ่าโผล่มาใบเดียว อันนี้จะเป็นนางเสือดาว นางเสือดาว ต้นนี้จะเป็นตระแม่จันทรา ต้นนี้จันทรานะคะ ต้นนี้ป้านันไม่แน่ใจว่าจะเป็น อ่าม่านนางพิมพ์หรือว่าไก่นะคะเพื่อนๆจ๋าป้านันหรือว่าผีเสื้อสมุทรอันนี้สีสวยอยู่ป้านันไม่แน่ใจนี่ใบใหม่มาอย่างแจ่มเลยไม่แน่ใจว่า หัวเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจว่าหัวเดียวกันหรือเปล่าเพราะมันอยู่ใกล้กันเลยเพื่อนๆจ๋าใครไวใครได้นะสวยนะต้นเนี้ย สวยสวยสวย ต้นนี้จะเป็นหนุมานขัดสมาธินะคะหนุมานขัดสมาธิ ต้นไหนโป่งขึ้นมาก่อนป้านันก็จะทำคลิปให้ก่อนนะเพื่อนๆจ๋า เอาอันนี้ออกมาใบเดียวแต่โอ้โหสองฝ่ามือป้านันเลยเพื่อนๆจ๋า ใบเบ้อเร่อเลยนะ นี่ดูก้านเขา ก้านเขาอยู่นี้นะ ใบเดียวเบ้อเร่อเลยนะ อ่าใครอยากได้ สามสิบเก้าบาท อ่านี้จะเป็นเพชรพิรุณ นี่จะเป็นเพชรพิรุณ เพชรพิรุณบอนโบราณเรานะคะอือหือแปลงนี้ ไก่แก้วตาเสือ กำลังโผล่มาใบเดียวใบเดียวนะเพื่อนๆจ๋าไก่แก้วตาเสือ ต้นนี้จะเป็นไก่แดงต้นนี้จะเป็นไก่แดงนะคะ อืมสวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้จะเป็นไก่ฝรั่งไก่แก้วฝรั่งนะคะนี่ไก่แก้วไก่แก้วตัวงามไก่แก้วตัวงามป้านันสับสนเรื่องชื่อ นี่เจ้ากรุงเดนมาร์กอยู่ตรงนี้มีนะเพื่อนๆจ๋า อันนี้เพิ่งขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นตระแม่จันทาตระแม่จันทานะคะ ตระแม่จันทา กุสุมาก็มีนะคะไปอีกแปลงนึง อุ้ยตรงนี้ อันนี้กำลังขึ้นมากัดสีมาเลยเพื่อนๆจ๋า อันนี้น่าจะเป็นไก่ ราชาวดี ถ้าด้านหลังสีม่วงเขาอันนี้ต้นนี้จะเป็นไก่อมรินทร์ อันนี้จะเป็นราชาวดี สวยๆเลยใครอยากได้อะไรก็บอกนะเพื่อนๆจ๋าแคปได้แคปนะ อันนี้จะเป็นไก่ฮาวาย นี่จะเป็นไก่ฮาวายนะคะ อ่าต้นนี้ใหญ่ๆอันนี้ป้านานจะให้เป็นลูกไม้อันนี้จะเป็นลูกไม้ไอ้พริกกับเกลือนะคะเพื่อนๆจ๋า สวยๆกันเลย ต้นนี้จะเป็นรัตนสิน รัตนสิน นี่นี่นะรัตนสิน ต้นนี้จะเป็นบ่อเงิน อันนี้จะเป็นสาววารินโผล่มาใบเดียวนี่โผล่มาใบเดียวก็สวยเลยนะเพื่อนๆจ๋า สวยๆกันเลยนี่อันนี้ก็สาววารินโผล่มาใครอยากเอาไปทำฟอร์มกอหรือเอาไปผ่าทำจำนวนได้เลยอันนี้จะเป็นกำเนิดทรัพย์ นี่กำเนิดทรัพย์นะคะ ต้นนี้จะเป็นธัญมณีนะคะเพื่อนๆจ๋าธัญมณีนี่สวยงามมากเลยจุดดอกพื้นใบจะสีเหลืองอ่อนๆนะคะหน้าเหมือนไก่ จุดดอกเหมือนพันดาวนี่ธัญมณีนะคะน้องมีชื่อว่าธัญมณีโผล่มาใบเดียวนะคะป้านันรีบปล่อยจะได้ห่อไปง่ายๆเพื่อนๆเผื่อบางคนเอาไปผ่าทำจำนวนคือได้เลย ต้นนี้จะเป็นจังหวัดสงขลานะคะจังหวัดสงขลาใครอยากได้ต้นนี้หน่ออ้วนตุ๊บเลยเพื่อนๆจ๋าไม่แน่ใจว่าคืออะไร ทับทิมบุรพาต้นนี้ทับทิมบุรพา หน่ออ้วนตุ๊บใบมาแล้ว อ้วนตุ๊บอ้วนตุ๊บต้นนี้จะเป็นเบญจรงค์น้ำทองมาใบเดียว ต้นนี้จะเป็นจังหวัดลำพูนจังหวัดลำพูนนะคะเพื่อนๆจ๋าอยากได้อะไรก็แคปภาพได้ก็แคปถ้าแคปไม่ได้ก็จดชื่อมาเลยจดชื่อถ้าส่งไลน์มาป้านันไม่อ่านสักทีก็โทรมาได้เลยเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้านะคะแอดไลน์ก็เบอร์นี้ต้นนี้น้องมีชื่อว่าหงเหินหงเหินนะคะ ต้นละสามสิบเก้าบาททุกต้นทุกอย่างทุกกระถางศิลาหุ้มทองต้นนี้ มาใบเดียวสวยเลยเพื่อนๆจ๋านี่อันนี้จะจะเป็นสะโพกออก สีออกทองทองเหลืองเหลืองนะคะเพื่อนๆจ๋า อันนี้จะเป็นธาตุบางแก้ว ธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้ว ธาตุบางแก้วนี่กำลังโผล่อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นทรัพย์เศรษฐีเพื่อนๆจ๋าทรัพย์เศรษฐีนี่ใบลายๆออกสวย ต้นนี้จะเป็นบอนอ่าสีไอสุโขทัยสองนี่พอเขาพอหัวยุบแล้วขึ้นมาใหม่เขาเปลี่ยนหน้าเก่าเลยนะเพื่อนๆจ๋าสวยกว่าเดิมเลยอันนี้จะเป็นเพชร ราชานี่ มาใบเดียวใบเดียวนะคะเพื่อนๆจ๋า กำลังแตกเพียบเลย เรามาต่อแปลงนี้กันนะคะเรามาต่อแปลงนี้กัน อ่านางวาลีแปลงนี้โผล่มาอีกแล้วนะเพื่อนๆจ๋าโผล่มาเป็นสีชมพูเลยนะคะโผล่มาเป็นสีชมพูเลย น้องมีชื่อว่านางวาลี ศิลาหุ้มทองใครต้องการหลายต้นมีนะป้านันออกเยอะเลยนะรอบนี้ไลน์นี้มีเยอะเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเสือพานอ้าวเสือพาน รอบนี้เยอะเลยแปลงนี้เยอะเลยนะคะกำลัง แบบขึ้นสวยๆเลยอันนี้จะเป็นจันฉายนี่ลูกๆเขาอยู่นี่นะ จันฉายนะคะ จันฉาย ต้นนี้ป้านันลืมชื่อนะเพื่อนๆจ๋าอ่าลืมชื่อต้นที่หนึ่ง ลืมชื่อต้นที่หนึ่งแคปได้แคปนะคะ สวยมากเลยนะเพื่อนๆจ๋าเป็นบอนที่บอนเก่าลืมชื่อ ต้นนี้พญาพันวังอ่ามีสองใบ พญาพันวังมีหลายต้นนะคะใครต้องการเอาไปทำฟอร์มกอออกสีส้มๆขอบสีเขียวมีเม็ดขาวกระจายนะคะ สวยๆเลย ต้นนี้ล่ะต้นนี้อีกหนึ่งต้นป้านันลืมชื่ออ่าเป็นชื่อต้นที่สองนะคะ เป็นต้นที่สองที่ลืมชื่อ จันฉายเยอะนะเพื่อนๆจ๋าจันฉายเยอะเนี่ยสีหวานๆใครอยากเอาไปทำฟอร์มกอได้เลยนะราคาสามสิบเก้าบาทเอาไปทำฟอร์มกอใส่กระถางใหญ่ๆสวยมากเลยนะ นะต่อมา เขียวๆอ่าหยกกำมะหยี่ นี่เสือพานเยอะนะ นี่จะเป็นพญาอนุชิตอ่าพญาอนุชิตนะคะ ใครอยากได้อะไรทักมานะ สามสิบเก้าบาททุกต้นทุกอย่างทุกกระถางนะไอทุกต้นนะคะจะกระถางอีกแล้วเพื่อนๆจ๋า ทุกต้นนะคะทุกหัว อ่าต้นนี้จะเป็นหยาดฝนผู้ใหญ่โชตนะคะหยาดฝนผู้ใหญ่โชตนี่หัวลอยอยู่นี่เลยนะ หัวอยู่เหนือดินเหนือใบก้ามปูป้านันเลย อันนี้จะเป็นบอนโบราณโบราณบ้านๆสาวน้อยปะแป้งเป็นฟอร์มกอ อันนี้ก็สวยแบบบ้านๆไปเลย นี่จะเป็นอัมพร อัมพรนะคะอันนี้จะเป็นบอนเก่าโบราณเล่าปี นี่เล่าปี กัดสีออกมาจะเป็นสีชมพูนะ เล่าปีสีชมพู สวย นี่จะเป็นมะนีทอง มะนีทอง นี่จะเป็นช้างเผือกใบบัวใบเดียวแต่ใหญ่นะเพื่อนๆจ๋าใหญ่ ลูกกำลังขึ้นมานี่ลูกไลๆอยู่นี่ มีใบเดียว หยกกำมะหยี่ก็เยอะนะเพื่อนๆจ๋าหยกกำมะหยี่ก็เยอะนะ ใครอยากได้อะไรทักมานะ อันนี้จะเป็นนางแววแววมยุรา แววมยุรา โอ้ช้างเผือกอยู่ตรงนี้ก็มีอีกนะเพื่อนๆจ๋า อันนี้น่าจะเป็นหัวใหญ่อยู่ น่าจะหัวใหญ่ ประมาณนี้นะคะประมาณนี้ใครสนใจต้นไหนต้นอะไรบางอย่างป้านันไม่ได้พูดนะคะถ้าแคปภาพได้ก็แคปหรือว่านึกชื่อได้ก็ถามได้นะถามโทรมาถามทักมาถามได้นะว่าชื่อนี้มีไหมหมดหรือยังป้านันจะทำแค่วันละสามแปลงนะคะวันละสามแปลงเอาแค่คลิปสั้นๆเนาะถ้าคลิปยาวเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อเนาะใครสนใจต้นไหนหรืออยากได้ต้นไหนก็ทักมาถามมาได้นะคะเป็นบอนแบบบ้านๆโบราณโบราณเราเนาะเลี้ยงง่ายๆนะคะใครสนใจก็โทรมาแอดไลน์มาได้เลยศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้านะคะ ถ้าป้านันไม่ได้อ่านไลน์สักทีก็โทรมาได้เลยนะคะโทรมาหากันได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดถูกใจขอ คนละไลค์นะคะขอคนละไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะคนไหนเข้ามาใหม่ก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะทำคลิปแล้วจะได้แบบรู้ก่อนเขานะคะ ต้นไม้ผุดขึ้นมาใหม่ๆจะได้เห็นก่อนเขาเนาะสำหรับวันนี้ป้านันก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ